แผนรายได้โครงการซิมปันสุข ธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจ MLM หรือ Network นะคะ แต่เป็นธุรกิจโทรคมนาคม โครงการซิมปันสุขเป็นโครงการเปิดรับสมัคร dealer ออนไลน์ หรือศูนย์ให้บริการออนไลน์ เป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายได้รับใบอนุญาตที่ถูกต้องค่ะ ซึ่งเมื่อคุณสมัครเข้ามาเป็น dealer คุณคือตัวแทนจำหน่ายหรือศูนย์บริการออนไลน์ค่ะ การเป็น dealer กับโครงการซิมปันสุขนะคะ จะโดยมีโอกาสรับรายได้ 3-5 ช่องทางนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ 1. คอมมิชชั่น 20-50% จากการขยาย dealer ใหม่ หรือ Front Margin นะคะ 2. รายได้จาก One Time Reward หรือโบนัสพิเศษ 3. รายได้จากการให้บริการเติมเงินที่ 0.5 ถึง 1.5% 4. Kickback Margin และ 5. รายได้จาก Pool or Sale นะคะ ก็คือรายได้จากการให้บริการเติมเงินที่ 1% ค่ะ ซึ่งการเป็น dealer โครงการซิมปันสุขนะคะ ได้รับรายได้แบบไหนเรามาดูกันนะคะ เมื่อคุณสมัครเข้ามา คุณก็คือ Basic Dealer Basic Dealer จะได้รับผลตอบแทนคือ Commission จากการขยาย dealer ใหม่ หรือ Front Margin 20% ค่ะ แล้วก็ได้รับโบนัสพิเศษ One Time Reward นะคะ และนอกจากนี้ยังได้รับรายได้จากการให้บริการเติมเงินอีก 0.5% 3 ชั้นค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ เมื่อคุณขยายสาขาเปิด Basic Dealer ใหม่ได้ 1 สาขานะคะ เป็นแพ็กเกจ 1,500 คุณจะได้รับคอมมิชชั่น 20% เท่ากับ 300 บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณขยายสาขา dealer ใหม่ได้ 10 สาขา ก็คูณ 300 ค่ะ เป็นเงิน 3,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าขยายสาขาได้ 20 สาขานะคะ ก็คูณเข้าไป 300 บาท เท่ากับ 6,000 บาท ซึ่งเมื่อครบ 20 สาขา คุณจะได้รับรายได้ทางที่ 2 เพิ่มคือ One Time Reward หรือโบนัสพิเศษเพิ่มอีก 2,000 รวมเป็น 8,000 บาท ซึ่งโบนัสข้อนี้จะได้รับทุกครั้งนะคะ ที่มีการขยายสาขาครบ 20 สาขาค่ะ นอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะ รายได้ทางที่ 3 คือ รายได้จากการเติมเงิน ซึ่งตรงนี้นะคะในตารางจะเป็นตัวอย่างเพื่อให้คุณเข้าใจรายได้ข้อนี้มากขึ้นค่ะ สมมุติว่านะคะชั้นที่ 1 นะคะ คุณมีการขยาย dealer 10 dealer แล้ว 10 dealer นี้มีการเติมเงินทุกเดือนนะคะ เดือนละ 300 บาท ก็จะเป็นยอดเงินอยู่ที่ 3,000 บาท คูณด้วย 0.5% เท่ากับ 15 บาท ชั้นที่ 2 ค่ะ 10 dealer นะคะ มีการขยาย dealer ต่ออีกคนละ 10 นะคะ ก็จะกลายเป็น 100 หมายเลขมีการเติมเงินทุกเดือนเดือนละ 300 บาทนะคะ เท่ากับยอดเติมเงินที่ 30,000 บาท คูณด้วย 0.5% ก็เท่ากับ 150 บาทค่ะ ส่วนชั้นที่ 3 นะคะ 100 dealer ไปขยายต่ออีกนะคะ คนละ 10 เท่ากับ 1,000 dealer นะคะ 1,000 dealer มีการเติมเงินทุกๆเดือนนะคะ เดือนละ 300 บาท เท่ากับยอดเติมเงินเป็น 300,000 บาทเลยนะคะ คูณด้วย 0.5% เท่ากับ 1,500 บาท ซึ่งคุณจะได้แบบนี้ทุกๆเดือนค่ะ แต่ว่าจะมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับยอดเติมเงินในแต่ละเดือน และจำนวน dealer ด้วยค่ะ ซึ่งรายได้ข้อนี้บอกเลยนะคะ จะเป็นแบบทวีคูณและอนาคตจะได้รับรายได้มากมายจากยอดการเติมเงินค่ะ และเมื่อคุณแนะนำ dealer ใหม่ได้ครบ 20 สาขานะคะ ระบบจะอัปเกรดให้คุณเป็น Star Dealer ค่ะ ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ 1. คอมมิชชั่นจากการขยาย dealer หรือแนะนำ dealer ใหม่ ปรับเพิ่มให้เป็น 40% เลยนะคะ 2. โบนัสพิเศษหรือ One Time Reward 3. รายได้จากการให้บริการเติมเงินอีก 0.75% ซึ่งได้รับถึง 5 ชั้นเลยนะคะ และตำแหน่งนี้คุณจะได้รับรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางก็คือรายได้ที่เป็นค่าบริหารทีมหรือ Kickback Margin นะคะ และเมื่อคุณขยายสาขา Basic Dealer ใหม่ได้ 1 สาขานะคะ แพ็ค 1,500 บาท คุณก็จะได้รับคอมไปเลย 40% ค่ะ เท่ากับ 600 บาทเลยนะคะ ถ้าคุณขยาย dealer ใหม่ แนะนำ dealer ใหม่ทุกวันทุกวันค่ะ วันละ 1 สาขา 1 เดือน 30 สาขาคูณด้วย 600 ค่ะ เป็นเงิน 18,000 บาท ซึ่งคุณสามารถที่จะขยายสาขาหรือแนะนำ dealer ใหม่ได้เรื่อยๆ โดยไม่จำกัดเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณยังได้รับรายได้จากการบริหารทีม หรือ Kickback Margin อีก 10-20% ซึ่งค่าบริหารทีมนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 คือจาก Basic Dealer ที่ไปแนะนำนะคะ และ dealer ที่คุณมีการแนะนำไว้ 20 สาขา ซึ่ง 20 สาขานี้เขาไปแนะนำ dealer ใหม่เพิ่มวันละ 1 สาขา ก็จะเกิด Basic Dealer ใหม่เพิ่ม 20 สาขาต่อวัน ถ้าเป็นนะคะ dealer ที่เป็นแพ็กเกจ 1,500 บาทเนี่ย 20% นะคะ ก็เท่ากับ 300 บาท 1 วัน 20 สาขานะคะ เท่ากับ 6,000 บาทต่อวันนะคะ 30 วันนะคะ วันละ 6,000 ก็คูณเข้าไปเลยอยู่ที่ 180,000 บาทต่อเดือนนะคะ และถ้าเกิดว่า Basic Dealer ที่คุณแนะนำเขามีการปรับตำแหน่งเป็น Star Dealer ตำแหน่งเดียวกับคุณ คุณก็ยังคงได้ค่าบริหารทีมอีกเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะได้อยู่ที่ 10% นะคะ ก็คือภายใต้องค์กรของทีมงานที่เป็น Star Dealer มีการสร้าง dealer ใหม่เกิดขึ้นกี่คน คุณก็จะได้ 150 บาททุกๆ dealer และได้ไม่จำกัดชั้นลึกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่ตำแหน่ง Star Dealer คุณก็มีโอกาสสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับรายได้จากการเติมเงินอีกด้วยนะคะ รับ 0.75% นะคะ จากยอดเติมเงินรับทั้งหมด 5 ชั้นเลยนะคะ ซึ่งคอมมิชชั่นชั้นที่ 5 ได้ถึง 225,000 บาทต่อเดือนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆเลย เฉพาะรายได้ชั้นที่ 5 นี้คือค่าคอมก็หลักแสนแล้วนะคะ และเมื่อองค์กรของคุณมี Basic Dealer รวมกันถึง 500 สาขา คุณก็จะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มอีก 30,000 บาทนะคะ ซึ่งโบนัสข้อนี้จะจ่ายให้ครั้งเดียว และมีเงื่อนไขการจ่ายก็คือว่า คุณต้องมี dealer ที่แนะนำตรง 20 คน และมีสายงานที่เป็น Star Dealer Active 5 สายงาน ซึ่งแต่ละสายงานมี Basic Dealer 100 คนขึ้นไป คุณก็จะได้รับโบนัสข้อนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ระบบยังอัปเกรดให้คุณเป็นตำแหน่ง Super Star Dealer อีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้คุณจะได้รับคอมมิชชั่นจากการแนะนำ dealer ใหม่สูงถึง 50% เลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ขยาย Basic Dealer ใหม่ได้ 1 สาขา คอม 50% รับไปเลยค่ะ 750 บาทต่อสาขา วันละ 1 สาขาแนะนำทุกเดือนทุกเดือนนะคะ 30 วันนะคะ ก็ 30 สาขา ก็คูณเข้าไปอยู่ที่ 22,500 บาท และนอกจากนี้นะคะยังได้รายได้จากการบริหารทีม หรือ Kickback Margin อีกด้วยค่ะ เมื่อองค์กรของคุณเติบโตขึ้น dealer ในองค์กรของคุณก็จะมีการปรับตำแหน่ง ซึ่งรายได้ข้อนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือ ค่าบริหารทีม 30% จากตำแหน่ง Basic Dealer ในองค์กรของคุณ เมื่อ Basic Dealer ในองค์กรของคุณมีการแนะนำ dealer ใหม่ คุณก็จะได้ 30% 30% ของ 1,500 บาท ก็เท่ากับ 450 บาทค่ะ ไม่ว่า Basic เกิดใหม่ตรงจุดไหนภายใต้องค์กรของคุณ คุณก็จะได้ด้วยค่ะ 450 บาทต่อ 1 dealer รายได้ข้อนี้จะได้แบบไม่จำกัดชั้นลึกนะคะ ส่วนที่ 2 นะคะ Kickback Margin หรือค่าบริหารทีม 20% จากสายงานที่เป็นตำแหน่ง Star Dealer เมื่อสายงาน Star Dealer ในองค์กรของคุณมี Basic เกิดขึ้นใหม่กี่คนคุณก็จะได้ด้วยค่ะ 20% เช่นถ้าแพ็กเกจ 1,500 บาท 20% ก็เท่ากับ 300 บาท ต่อ 1 dealer ที่เกิดขึ้นใหม่แบบไม่จำกัดชั้นลึก ส่วนที่ 3 ก็คือค่าบริหารทีมจากสายงานที่เป็นตำแหน่ง Super Star Dealer ได้ค่าบริหารทีมหรือ Kick Margin นะคะ ซึ่งจะได้ค่าบริหารทีม 10% ใต้องค์กรทั้งหมดของ Superstar Dealer แบบไม่จำกัดชั้นลึกเช่นกันค่ะ ซึ่งรายได้ข้อนี้เป็นรายได้ที่เยอะมากๆเลยนะคะ ยิ่งสายงานในแต่ละตำแหน่งใต้องค์กรของคุณเติบโตมากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ ยังมีรายได้จากการเติมเงินอีก ซึ่งตำแหน่งนี้คุณได้รับรายได้จากข้อนี้ถึง 7 ชั้นเลยนะคะ ซึ่งคุณจะได้รับคอมมิชชั่นอยู่ที่ 1.5% จากยอดการเติมเงิน ซึ่งเป็นเงินมหาศาลมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ชั้นที่ 7 นะคะ 49 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ หรือถ้าไม่ 100% ตามเป้าหมายก็แค่ 1% นะคะ 4 ล้านบาทต่อเดือนก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วค่ะ และเมื่อผ่านไปนะคะ ท่านมีทีมงานที่เป็นตำแหน่ง Superstar Dealer เกิดขึ้นในสายงานครบ 3 นะคะ ครบ 3 สายงาน ระบบก็จะปรับตำแหน่งของท่านค่ะ เป็น Elite นะคะ ซึ่งตำแหน่ง Elite นี้ท่านจะได้รับรายได้ Pool of Sales ด้วย ก็คือค่าคอมมิชชั่น 1% จากยอดเติมเงินทั้งหมดของโครงการ โดยจะนำมาหารกับ Elite Dealer ทั้งหมดในโครงการ ยกตัวอย่างเช่นทั้งโครงการนะคะ มี dealer 1 ล้านซิม 1 ล้านซิมมีการเติมเงินทุกเดือน เดือนละ 300 บาท ยอดเติมเงินก็จะอยู่ที่ 300 ล้านบาท เอา 300 ล้านบาทมาคูณด้วย 1% ก็เท่ากับ 3 ล้านบาท ถ้าสมมุติทั้งโครงการมี Elite 5 คน นำ 3 ล้านมาหาร 5 ก็จะได้รับคนละ 600,000 บาทต่อเดือนเลยนะคะ และได้แบบนี้ทุกๆเดือนตราบใดที่ยังมีคนเติมเงินเล่นเน็ตอยู่นะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าโครงการนี้คุ้มสุดๆ เปิด dealer แค่ 1,500 บาทนะคะ ทำสำเร็จครั้งเดียวแต่เก็บเกี่ยวทั้งชีวิต แล้วคนที่ไม่มีประสบการณ์และไม่เก่งออนไลน์สามารถทำได้ไหม เมื่อคุณเป็น dealer แล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าโครงการซิมปันสุขจะมีระบบคอยช่วยเหลือ 1. มีลิงก์ sales page ในการขยายธุรกิจให้ฟรีค่ะ มีเว็บไซต์ ห้องสอนงานและ training ฟรี มีคู่มือการทำธุรกิจ มีห้อง training สำหรับคนใหม่ และมี dealer คอย support คอยให้บริการอยู่นะคะ ซึ่งโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มากๆ แค่เฟส 1 คนรับรายได้ 7 หลักหลายคนแล้วนะคะ เฟส 1 จะเป็นการเปิดรับสมัคร dealer ถึงเดือนเมษายนปี 2565 นี้เท่านั้น รีบๆกันหน่อยนะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของการสร้างรายได้จากธุรกิจโทรคมนาคม หลังจากนั้นจะเข้าสู่เฟส 2 เฟสของการให้บริการ และโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือนะคะ สร้างร้านค้าออนไลน์ให้เป็นศูนย์ให้บริการฟิล ระบบร้านค้าออนไลน์จำหน่ายสินค้าและบริการของโครงการ บริการสร้างร้านค้า dealer ออนไลน์ มีบริการกระเป๋าเงิน e-wallet แล้วก็สหกรณ์เครดิตยูเนียนด้วยค่ะ ถือเป็นธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคต ซึ่งธุรกิจนี้รายได้จะเกิดจากการที่คุณลงมือทำด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณสมัคร dealer เข้ามาแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะไม่มีรายได้เกิดขึ้นค่ะ แต่คุณก็ยังเป็นผู้ใช้บริการที่มีโอกาสการสร้างรายได้เพิ่มอยู่ในมือ ซึ่งคุณจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ วันนี้มีโอกาสแต่ไม่ใช้ดีกว่าพอจะใช้แล้วไม่มีนะคะ แต่ถ้าคุณปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปน่าเสียดายสุดๆเลยค่ะ เพราะธุรกิจโทรคมนาคมเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรต่อปีเยอะมาก และเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ที่สุดตอนนี้ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร คนก็ใช้โทรศัพท์เติมเงินเล่นเน็ตทุกเดือน ถือเป็นรายได้แบบ Passive Income ที่เงินจะไหลเข้าไม่ว่าคุณจะหลับหรือตื่น ถ้าคุณปล่อยโอกาสนี้หลุดไปก็เหมือนคุณนั่งมองดูคนอื่น กอบโกยเงินที่อยู่ตรงหน้าของคุณไป เพราะวันนี้คนรอบตัวคุณ เพื่อนคุณ ญาติคุณ ถ้าคุณไม่แนะนำคนอื่นก็จะแนะนำไปอยู่ดีแล้วคุณจะยอมได้หรือคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ร่วมมาปักหมุดเป็น dealer กับเรากันค่ะ หากวันนี้คุณสนใจสมัครเป็น dealer สามารถสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ผู้ที่แชร์วิดีโอนี้ให้คุณก็ได้ และขอให้ผู้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้มีความสุข และประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยนะคะ หากชอบฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ